ชุดน้ำปิดและชุดน้ำเปิดแตกต่างกันยังไง สวัสดีครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของระบบชุดน้ำนะครับก็สมัยนี้เนี่ยเราจะได้ยินคำว่าชุดน้ำปิดกับชุดน้ำเปิดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ว่าหลายๆคนยังคงงงกันอยู่ว่าอะไรคือชุดน้ำปิดอะไรคือชุดน้ำเปิดมันทำงานแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมขอพูดแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับชุดน้ำปิดเนี่ยในที่นี้หมายความว่าเป็นชุดระบบ system ที่เขาออกแบบมาสำเร็จรูปจากโรงงานเลยนะครับนั่นหมายความว่าเขาจะมีหม้อน้ำมีพัดลมมีสายยางมีปั๊มน้ำอะไรต่างๆเนี่ยที่ประกอบมาให้จากโรงงานนะครับแล้วก็ชุดน้ำระบบปิดชื่อก็ตรงตัวเขาเลยนะครับมันจะเป็นระบบปิดที่เราไม่สามารถเติมน้ำถ่ายน้ำหรือว่าเรียกว่าเข้าไปยุ่งกับน้ำภายในได้เนื่องจากว่าเขาทำออกมาแล้วก็ปิดให้มันเป็นระบบอยู่ภายในนะครับข้อดีของชุดน้ำระบบปิดเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ1ครับราคาถูกนะครับราคาเนี่ยก็จะมีราคาที่ถูกกว่าในแบบชุดน้ำของระบบเปิดนะครับแล้วก็อย่างที่2ครับในเรื่องของการดูแลรักษาครับชุดน้ำระบบปิดเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ยจะง่ายมากกว่าก็คือเขาจะไม่ต้องมายุ่งอะไรกับตัวชุดน้ำเลยก็ใช้งานเพียงแค่แบบทำความสะอาดเป่าฝุ่นอะไรต่างๆที่ตัวหม้อน้ำไม่ให้มันมีฝุ่นเกาะแค่นั้นก็สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับข้อที่3ครับชุดน้ำระบบปิดเนี่ยโอกาสรั่วซึมเนี่ยถ้าสมมุติแบบช่างประกอบแบบไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆขันน็อตอะไรทั่วๆไปเนี่ยโอกาสที่จะรั่วซึมเพราะการประกอบเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมก็เรียกว่าสามารถใช้งานได้ค่อนข้างอย่างยาวนานและก็ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเลยใช้งานแบบค่อนข้างง่ายนะส่วนชุดน้ำระบบเปิดนะครับที่หลายๆคนได้ยินกันเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกับชุดน้ำระบบปิดครับชุดน้ำระบบเปิดชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ามันเป็นระบบเปิดระบบเปิดในที่นี้หมายความว่าอย่างไรนะครับชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยเวลาเราจะซื้ออุปกรณ์มาเขาจะแยกชิ้นส่วนทุกอย่างนะครับเช่นต้องซื้อหม้อน้ำต้องซื้อสายยางต้องซื้อตัวล็อกต้องซื้อตัวบล็อก CPU ถ้าใครอยากจะระบายความร้อนของตัวการ์ดจอก็ต้องซื้อตัวบล็อก CPU นะครับชุดน้ำระบบเปิดข้อดีก็คือเขาสามารถ modify ได้ค่อนข้างเยอะอยากจะให้ระบายความร้อนในส่วนไหนเราก็ซื้ออุปกรณ์ที่นำไปพ่วงหรือเชื่อมต่อของอุปกรณ์นั้นๆมาเราก็สามารถระบายความร้อนได้นะครับแต่ชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยมันก็จะต้องดูแลในเรื่องของตัวระบบน้ำภายในที่วิ่งข้างในนะครับเพราะว่าระบบเปิดแน่นอนเราต้องเติมน้ำเองเราต้องหาน้ำมาเองน้ำแต่ละอย่างเนี่ยก็มีหลากหลายคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดน้ำระบบเปิดที่เป็นน้ำสีสีน้ำที่เป็นแบบพาสเทลน้ำที่มันเป็นอะไรต่างๆพอเวลามีการโดนความร้อนมีฝุ่นมีแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้คุณภาพของน้ำเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเราก็ต้องมีการดูแลรักษาในเรื่องของตัวน้ำนั่นเองครับซึ่งชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องถ่ายน้ำเปลี่ยนบ่อยอะไรหรือเปล่าเอาจากประสบการณ์ตรงของส่วนตัวที่ผมใช้งานแล้วกันผมก็จะมีคอม live stream อยู่1เครื่องเราก็จะใช้ชุดน้ำที่เป็นระบบเปิดเนาะในส่วนของเครื่องตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้งานมาประมาณ 2-3 ปีแล้วก็ไม่เคยต้องเปลี่ยนน้ำแต่อย่างใดนะครับสำหรับเทคนิคเนี่ยง่ายๆเลยก็คือขึ้นอยู่กับในเรื่องของขั้นตอนการประกอบ เราต้องล้างระบบภายในให้สะอาดก่อนในขั้นตอนแรก อย่างที่ 2 น้ำที่เติมเข้าไปครับควรที่จะต้องเป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์ถ้าเป็นพวกน้ำสีน้ำดื่มน้ำอะไรต่างๆ มันจะมีแบคทีเรียพอใช้งานไปนานๆ มันก็จะมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนสภาพทำให้เราต้องถ่ายออกล้างระบบใหม่นั่นเองครับแล้วทีนี้หลายๆคนก็จะบอกว่าพี่ครับควรที่จะต้องซื้อชุดน้ำระบบปิดดี หรือชุดน้ำระบบเปิดดี เพราะว่าชุดน้ำระบบปิดที่พี่บอกว่าราคาถูกเนี่ยถ้าสมมุติเราไปดูพวกยี่ห้อดังๆ อย่างเช่นพวก NZXT อย่างเช่นพวกชุดน้ำที่เขาขายกันแบบราคา 9,000 กว่าบาท 12,000 15,000 Thermaltake อะไรอย่างนี้ก็จะมีหลากหลายราคานะครับแต่พอเราไปมองพวกชุดน้ำระบบเปิดที่แบบว่าเป็นของทางฝั่งจีนบาโร่หรือว่ายี่ห้อต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายก็อาจจะมีราคาไม่ถึง 10,000 บาท ถูกกว่าด้วยสวยกว่าด้วยอะไรมันดีกว่ากัน ในส่วนของตรงนี้นะผมก็ต้องพูดเลยว่าชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยข้อดีเนี่ยมันมีมากกว่า และก็ข้อเสียก็มีมากกว่าเช่นเดียวกันนะครับข้อดีของชุดน้ำระบบเปิดก็คือในเรื่องของ performance ครับจะสามารถทำระบายความร้อนได้ดีกว่าชุดน้ำระบบปิด หมายความว่าอย่างไรนะครับที่ชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีมากกว่า เพราะว่าตัวบล็อก CPU ของเขาเนี่ยก็จะมีความหนาของทองแดงที่มากกว่า มีหลากหลายเกรดให้เลือกมากกว่านะครับมีฟินในการดึงความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยที่มากกว่าสามารถเลือกเกรดได้ ก็จะทำให้ระบายความร้อนของตัว CPU ได้ดีมากกว่านั่นเองครับและก็ในเรื่องของชุดน้ำระบบเปิดนะครับตัวปั๊มน้ำเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายรูปแบบอย่างเช่น แรงดันที่เรียกว่า 1 นาที ดึงน้ำได้ทั้งหมด 100 ลิตร 1 นาที ดึงน้ำได้ทั้งหมด 1,000 ลิตร มันจะมีหลากหลายสเปค ยิ่งน้ำมันสามารถวนเวียนผ่านตัวบล็อก CPU ผ่านตัวบล็อกการ์ดจอได้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็สามารถนำพาความร้อนในส่วนของตัว CPU ออกไปได้เร็วมากกว่านั้น แต่ถ้าเป็นชุดน้ำในระบบปิดเนี่ยเราจะไม่สามารถปรับเปลี่ยน setting หรือว่าตัว config ของตัวชุดน้ำระบบปิดได้เลยนะครับ ในที่นี้แน่นอนว่าพอน้ำมันวิ่งได้เร็วมากกว่าในชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยมันก็ระบายความร้อนได้ดีกว่านั่นเองครับและอีกหนึ่งสิ่งครับเรื่องของหม้อน้ำครับหม้อน้ำเนี่ยเวลาเราจะซื้อชุดน้ำสักหนึ่งชุดเนี่ยเราก็จะต้องเลือกก่อนเลยว่าจะเป็นชุดน้ำ1ตอน 2 ตอน 3 ตอนเป็นขนาด 12 เซนหรือ 14 เซนดีนะครับชุดน้ำระบบปิดซื้อมาครั้งเดียวเราจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้นะครับแต่แตกต่างกับชุดน้ำระบบเปิด ชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยเราสามารถ custom ทีหลังได้ อย่างเช่น รอบนี้เราซื้อหม้อน้ำ2ตอนมาติดไว้ที่ด้านบนเคสครับ เราใช้งานไปใช้งานมาเฮ้ยมันโอเค แต่พอเรา overclock เรารู้สึกว่า CPU มันร้อนขึ้นการระบายความร้อนมันไม่ทัน เราสามารถไปซื้อชุดน้ำ3ตอนมาอีก1ตัว ติดไว้ที่ด้านหน้าเคส โดยที่ไม่ต้องถอดหม้อน้ำตัวเก่า เราสามารถพ่วงเข้าไปเลย มันจะกลายเป็นชุดน้ำ5ตอนนะครับ ดังนั้นหมายความว่าการต่อยอดการปรับแต่งอะไรต่างๆเนี่ยของชุดน้ำที่เป็นระบบเปิดเนี่ยมันสามารถไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น สามารถทำให้การระบายความร้อนได้ดี เราสามารถต่อยอดอะไรต่างๆ ได้นั่นเองครับ ตอนนี้หลายๆคนฟังออกมา โอ้โห พี่พูดอย่างนี้เนี่ยชุดน้ำระบบเปิดยังไงก็ดีกว่าเห็นๆนะครับ แต่แน่นอนข้อดีย่อมมาพร้อมกับราคาที่สูงกว่านะครับ ชุดน้ำระบบเปิดถ้าสมมุติจะอัปเกรดอะไรต่างๆเนี่ยราคามันก็จะไปสูงไปไกล มากๆ แต่รู้ไหมครับว่าชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยต้องมีความรู้ของช่างค่อนข้างเยอะมากกว่าชุดน้ำระบบปิด เพราะว่าชุดน้ำระบบเปิด การที่เราประกอบคอมพิวเตอร์และมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยถ้าสมมติน้ำรั่วไหลอาจจะทำให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เสียหายได้ ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดก็ดี CPU การ์ดจออะไรต่างๆ ถ้าโดนน้ำโอกาสที่เกิดความเสียหายเนี่ยจะมีมากกว่านะครับชุดน้ำระบบเปิดต้องมีช่างผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้ง ต้องมีความรอบคอบในการติดตั้งที่มากกว่า เพราะว่าถ้าสมมติติดตั้งผิดติดตั้งพลาดไปเนี่ยก็จะทำให้น้ำเนี่ยมีการรั่วไหลนะครับแต่จากผลที่ผมได้ลองใช้งานชุดน้ำทั้งระบบปิดระบบเปิดมา อันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยนะว่า ชุดน้ำระบบเปิด ถ้าช่างประกอบดีทำมาได้ดีเนี่ยโอกาสที่จะรั่วซึมหรือรั่วไหลอายุการใช้งานยาวนานเนี่ยจะมีอายุยาวนานมากกว่าชุดน้ำระบบปิด และจะสามารถซ่อมแซมแก้ไขได้ครับ อย่างเช่นถ้าสมมติตรง fitting สายยางตัวนี้ใช้มาแล้ว 5 ปี มันเกิดความเสื่อมสภาพ O-ring เสียเราสามารถแกะออกมาเปลี่ยนเพียงแค่ O-ring ตัวละ 5-10 บาท เปลี่ยนและก็กลับไปใช้งานต่อได้ แต่ถ้าสมมติเป็นชุดน้ำระบบปิด เราใช้งานไปแล้ว 5 ปี 7 ปี การรับประกันสิ้นสุดแล้ว พอมันมีการรั่วไหลที่ข้อต่อเนี่ยโอกาสที่เราจะไปซ่อมแซมอะไรต่างๆเนี่ยมันยากมากกว่านะครับ ดังนั้นชุดน้ำระบบเปิดแน่นอนมันซ่อมแซมได้ดีมากกว่า แล้วก็ cost ระยะยาวเนี่ยชุดน้ำระบบเปิดเรียกว่าคุ้มมากกว่าครับผมก็ฟังกันมาเยอะแล้วนะครับเกี่ยวกับชุดน้ำระบบปิดชุดน้ำระบบเปิด ผมขอสรุปสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับชุดน้ำระบบปิดเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้หรือว่าไม่มีความสามารถในเรื่องของการประกอบชุดน้ำมากนะครับก็ซื้อมาประกอบใส่ขันน็อตทุกอย่างเนี่ยให้มันตรงตามรุ่นก็สามารถใช้งานได้แล้ว ข้อดีก็เลยก็คือมีราคาที่ถูกเริ่มต้นแค่ประมาณพันกว่าบาทก็สามารถหาซื้อได้แล้ว ยันไป 6,000 กว่า ส่วนแพงกว่า 6,000 กว่าบาทนั้นผมมองว่ามันจะเป็นเรื่องของวัสดุที่มันพรีเมียมมากกว่าดูดีมากกว่าความทนทานมากกว่านะครับส่วนชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยผมมองว่ามันต้องมีในเรื่องของการ maintenance การดูแลรักษา ใครที่จะใช้ชุดน้ำระบบเปิดอย่างน้อยเลยนะครับคุณควรที่จะต้องประกอบหรือซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นครับเพราะว่าถ้าคุณประกอบเครื่องของชุดน้ำระบบเปิดขึ้นมาแล้วถ้าคอมเมิดมันมีปัญหาอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยคุณไม่สามารถแก้ไขเบื้องต้นด้วยตัวเองได้ คุณจะต้องแบกคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่ามีน้ำหนัก 10 20 30 หรือ 50 กิโลเพื่อไปหาช่างนะครับทำให้การโยกย้ายขนย้ายเนี่ยมันลำบากมากกว่านะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติมีการขนย้ายอะไรต่างๆเนี่ยชุดน้ำระบบเปิดเนี่ยมีโอกาสที่มันจะรั่วไหลได้มากกว่าชุดน้ำระบบปิดด้วยนะครับดังนั้นการที่คุณจะใช้งานชุดน้ำปิด ชุดน้ำเปิดขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเลย ถ้าต้องการให้เย็นที่สุด การระบายความร้อนดีที่สุด การ overclock ไปได้ไกลที่สุด ชุดน้ำระบบเปิดเรียกว่าตอบโจทย์มากที่สุด แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าต้องการใช้คอมพิวเตอร์ที่มีการระบายความร้อนดีๆ ไม่ต้องดูแลจุกจิก ไม่ต้องมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมาย ชุดน้ำระบบปิดยังคงให้คำตอบที่ดีมากกว่านั่นเองครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในเรื่องของชุดน้ำระบบปิด vs ชุดน้ำระบบเปิดซื้อแบบไหนดีขึ้นอยู่กับคุณเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมน้องเอ็กซ์ตีทีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ